เดี๋ยววันนี้จะล้างรถนะครับ ลืมไปว่าไอ้ที่ปัดน้ำฝนรถคันนี้ ถ้าเกิดว่าเราไปไปไปยกมันออกตอนนี้เลยเนี่ยนะ มันจะติดกับฝากระโปรง นะครับ ผมก็ ไม่ได้อ่านคู่มือเขาหรอกว่าอ้าวเขาต้องทำยังไงอะไรยังไงเนาะจริงๆมันจะมีคู่มือบอกว่าอ้าวเฮ้ยคุณจะยก ที่ปัดน้ำฝนขึ้นเนี่ยมีวิธียังไง อันนี้ก็มีเพื่อนสมาชิกแจ้งมาว่าให้เรา มา ที่ตรงตรงสวิตช์ที่ปัดน้ำฝน นะครับแล้วก็กระดกก่อนอุ้ยไม่ใช่กระดกมาหนึ่งทีจึ๊ก ไม่ไป ไม่เปิด เดี๋ยวนะกด กด กด อย่างนี้ก่อนเหรอ หรือเปล่า ไม่รู้ แล้วปิด แล้วก็จึ๊กหนึ่งที อาฮ่า เห็นไหม มันเปิดเลยครับมันยกขึ้นมาค้างไว้อย่างนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็ ไปยกมันออกได้ ยกมันออก ตอนนี้ล้างรถเสร็จแล้ว จะเอาที่ปัดน้ำฝนเก็บยังไง ว้าเดี๋ยวนะ ใช่ไหมต้องเอากลับมาอย่างนี้ วางอย่างนี้ แล้ว ทำไง ปึ๊บ กลับแล้วอ่ะ แค่นี้เอง โอเคกลับแล้วจบ แค่นี้เองครับ